เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เขารู้สึกว่าในตอนนี้คุณอยู่กับครอบครัว มีหน้าที่ที่ต้องดูแลรับผิดชอบ เขามองและรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่เก่ง เป็นคนทำงาน หาเงินได้เก่งมากๆ เป็นคนที่ขยัน มีความมุ่งมั่น มีความมั่นอกมั่นใจ และคุณก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ รักสัตว์ รักครอบครัว เขามองว่าคุณเป็นคนที่เป็นนักวางแผนตัวยง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะวางแผน คิดแล้วคิดอีก ในขณะเดียวกันก็มีโลกส่วนตัวสูง บางครั้งก็ดูเป็นคนเปิดเผย แต่ในบางครั้งก็เป็นคนที่ปกปิด ดูมีลับลมคมใน ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา เก็บตัวอยู่คนเดียว และเขาก็มองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา เป็นเดสตินีของเขา เป็นรักแท้ที่โชคชะตาได้นำพาคุณมาให้ได้พบเจอกันกับเขานั่นเอง เขามองว่าคุณเป็นความรัก เป็นความรักที่แท้จริง แล้วก็มองว่าคุณนั้นถ้าได้หลงรักใครหรือตกลงปรงใจกับใครแล้ว ก็จะเป็นความรักที่มั่นคง ซื่อสัตย์ เป็นรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่จริงจังและจริงใจ เขาคิดดีและรู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะคะ